โอเคครับ คลิปนี้ก็มาพูดถึงเรื่องของการขุดแร่นะ สมมุติว่าน้องอยากได้แร่ mythic เนี่ยครับ อยากหาแร่ mythic นะ พี่แนะนำว่าสมมุติเราเจอvolcano rock เนี่ย เราก็ขุดเลย ขุดนะ ขุด แต่เน้นว่าขุดเนี่ย เราต้องเน้นดูด้วยว่าของที่เราได้จากการขุดเนี่ยได้อะไรนะครับ น้องต้องดูนะว่าแร่ที่น้องได้เนี่ย เป็นแร่อะไรนะครับ มันสังเกตด้วยนะครับผมนะพี่ลองตีดูก่อนแล้วกัน ตีไป ดูกันว่าเราจะได้แร่อะไรนะ ถ้าแร่ไม่ดีเนี่ยเราจะปล่อยไปก่อนเลยแล้วก็จะไปขุดที่อื่น อันนี้เห็นเลยครับ เป็นแร่ที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับนะ พี่พอรู้แล้วปุ๊บเราก็โอเค ไม่ดีแล้วก็เปลี่ยนแร่ครับ เปลี่ยนที่เลยก็ขุดที่อื่นนะเพื่อที่จะให้แร่เนี่ยมัน spawn กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะ เพื่อที่เราจะได้ขุดแร่แบบเนี้ย หาแร่ระดับ mythic เนี่ยได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ นะ นี่ขุดต่อไปเลยปุ๊บ ขุดต่อไปเรื่อยๆ ดูซิได้อะไร เรามาลุ้นว่าเราจะได้อะไร ขุดต่อไปโอเคแร่ไม่ดีเท่าไหร่นะ เป็นแร่ไม่ดีแร่ไม่ดี โอเค ทีนี้ถ้าเกิดเป็นหินแบบนี้ครับ เป็นหินแบบหินทั่วไปนะที่ไม่ใช่หินของ volcano rock ครับ ให้เราตีทิ้งเลยนะ เราไม่ต้องเก็บไว้เหมือนแบบนั้นนะ เราตีทิ้งได้เลย ที่ตีทิ้งเนี่ยก็เพราะว่าสุ่มให้เจ้าตัว volcanic เนี่ยเกิด เวลาเราหาแร่เนี่ย เราจะได้มีโอกาสได้แร่ mythic ได้ไวขึ้นนะครับ พี่ลองหาที่พี่จะได้ mythic ไหม ลองหาดิ ปึ๊บ ขุดไปเรื่อยๆครับ mythic ก็ได้ legend ก็ได้ครับนะ เราต้องสังเกตแร่ให้เป็นนะว่าเราได้แร่อะไรนะครับ loop ต่อไปอย่างนี้ครับ loop ไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ ไม่ต้องไปทำลายแร่นะ